สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
ช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้คำบอกช่วงเวลา และลำดับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน น้องๆจะได้รู้ว่าในหนึ่งวันนั้น มีคำบอกช่วงเวลาที่ต่างกัน และแต่ละช่วงเวลา เราก็ทำกิจกรรมที่ต่างกันด้วยค่ะ น้องๆมีกิจกรรมในแต่ละวันกันเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งในหนึ่งวัน เรามีช่วงเวลาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย เวลาตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนกลางคืนค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาแอบดูพลอยบ้างดีกว่า ว่าในหนึ่งวันพลอยทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ น้องๆ คะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าในหนึ่งวันพลอยทำอะไรบ้าง จะเหมือนกับน้องๆ หรือเปล่า วันนี้เป็นวันจันทร์ค่ะ พลอยต้องไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือเหมือนน้องๆ เลยค่ะ ในตอนเช้านี้ พลอยตื่นนอน อาบน้ำแต่งตัว รับประทานอาหารเช้า และเดินทางไปโรงเรียนแต่เช้าเลยค่ะ ต่อมาถึงตอนสาย พลอยและเพื่อนๆ ก็เข้าห้องเรียน และเริ่มเรียนหนังสือค่ะ ในตอนเที่ยง พลอยและเพื่อนๆ ก็ได้เวลาพักรับประทานอาหาร ทุกๆคนกินอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีค่ะ และตอนเวลาบ่ายก็ได้เวลาเข้าเรียน พลอยและเพื่อนๆ ก็เตรียมตัวพร้อมที่จะเรียนหนังสือกันต่อแล้วค่ะ ในตอนเย็น พลอยกลับมาจากโรงเรียน ก็ได้อาบน้ำและรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัว ด้วยอาหารที่ครบห้าหมู่ และมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ และทำการบ้านที่คุณครูให้มา โดยมีคุณแม่ช่วยสอนค่ะ และก็ถึงเวลาค่ำนะคะ พลอยและครอบครัวได้นั่งดูโทรทัศน์พร้อมหน้าพร้อมตากัน เมื่อดูเสร็จ คุณแม่ให้พลอยไปอาบน้ำ แปรงฟัน และสวดมนต์ก่อนนอน ส่วนช่วงเวลาดึกนั้น พลอยก็หลับไปแล้วล่ะค่ะน้องๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมในวันนี้ของพลอยนะคะ เหมือนกิจกรรมในแต่ละวันของใครบ้างหรือเปล่าคะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ คะ อยากทราบว่าในหนึ่งวัน น้องทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ ลองออกมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าช่วงเวลาในตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนดึก น้องมีกิจกรรมทำอะไรบ้างคะ น้องๆ คะ ได้รู้จักกับช่วงเวลาต่างๆในแต่ละวันกันไปแล้วนะคะ ว่าในหนึ่งวัน เรามีช่วงเวลาไหนกันบ้าง เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ สำหรับตอนเช้า คือช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในเวลาเช้า เช่น เราตื่นนอน อาบน้ำ แปรงฟันในตอนเช้า รับประทานอาหาร และไปโรงเรียนในตอนเช้า เป็นต้น สำหรับตอนสายนั้น เป็นช่วงเวลาที่อยู่ระหว่างเวลาเช้ากับเที่ยงนะคะ เช่น เราเข้าเรียนวิชาแรกในตอนสายค่ะ ช่วงเวลาต่อไปเป็นตอนเที่ยงนะคะ เช่น เวลาพักรับประทานอาหารกลางวันในโรงเรียนค่ะ หลังจากเวลาเที่ยงไปแล้ว ก่อนจะถึงตอนเย็น จะเป็นตอนบ่ายนั่นเองค่ะ เช่นเรียนหนังสือ และวาดรูปในตอนบ่าย เป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นช่วงเวลาเย็น ซึ่งเป็นช่วงระหว่างบ่ายจนถึงค่ำนั่นเองค่ะ เช่น หลังเลิกเรียน น้องๆอาจทำกิจกรรมเล่นกีฬา หรือรอคุณพ่อคุณแม่มารับ และทำการบ้านที่บ้าน เป็นต้นค่ะ ส่วนในตอนค่ำนั้น เป็นช่วงเวลาตอนเย็นไปถึงตอนดึก เป็นช่วงเวลาที่เราใช้เวลาทำกิจกรรมกับครอบครัวค่ะ จากนั้นก็อาบน้ำแปรงฟัน เตรียมตัวเข้านอน เป็นต้น ส่วนช่วงเวลาดึกนั้น เป็นช่วงเวลาหลังจากค่ำไปจนถึงเที่ยงคืน ก็เป็นช่วงเวลาที่น้องๆ ได้สวดมนต์ไหว้พระเข้านอนไปแล้วล่ะค่ะ เพราะต้องพักผ่อนเตรียมตัวไปเรียนในวันต่อไป เป็นอย่างไรคะน้องๆ ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า ในหนึ่งวันมีคำบอกช่วงเวลาอะไรบ้าง ก็คือ ตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนดึก น้องๆจะได้แบ่งเวลาในการทำกิจกรรมในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างเหมาะสมนะคะ เอาละค่ะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องการเรียงลำดับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของน้องๆ ได้อย่างถูกต้องนะคะ และแบ่งเวลาเรียน เล่น ทำการบ้านให้เหมาะสมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ